สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมตั๋งจากช่อง TKGaming ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เสื้อ Excellion Strength เอ ที เค เอ ที เค นะครับ กับเสื้อ Robe of Vituperation นะครับ ว่าตัวไหนจะแรงกว่ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบ Damage จากไข่ Izlude ก่อนนะครับ เริ่มจากเสื้อ อาร์ โอ วี ก่อนนะ เสื้อ อาร์ โอ วี ตัวนี้ของผมนะครับ จะ off Strength สอง Luck สอง นะ ซึ่งมันจะได้ อ่า เอ ที เค ทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Crit Damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี Strength หก กับ Luck หก นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู Damage กันเลยนะครับ Damage ก็จะอยู่ที่ราวๆ หกพัน หกพันหก นะครับ จนถึง เจ็ดพัน นะครับ คราวนี้เรามาทดสอบเสื้อ Excellion บ้างนะครับ เสื้อ Excellion ตัวนี้ของผมนั้น Off Strength เอ ที เค เอ ที เค นะครับ แล้วก็บวก เก้า มาด้วยนะ ตอนนี้ Strength ตัวละครผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะครับ เพราะงั้น เอ ที เค ที่ได้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า หน่วยครับ เดี๋ยวเรามาดู Damage กันเลยนะ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ราวๆ หกพันหกร้อย จนถึง เจ็ดพัน เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวไข่ Izlude เนี่ยไม่มี defense นะครับ เพราะงั้นถ้าเราเจาะเกาะร้อยเนี่ยจะเห็นได้ว่า damage นั้นพอๆกันเลยนะครับ เสื้อ อาร์ โอ วี Strength สอง Luck สอง กับ Excellion นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบเสื้อ อาร์ โอ วี กับ Monster เผ่า Undead นะครับ ที่ map Prontera มืดนะครับ ครับ damage จะอยู่ประมาณสัก ห้าพันหกร้อย นะครับ buff เต็มแล้วนะครับ ห้าพันหกร้อย ครับ ถ้าติด Lucky Day ก็ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ครับ ถ้าเป็นตัวทหารซอมบี้ก็จะมาสัก ห้าพันสองร้อย นะครับ ประมาณนั้น คราวนี้เราจะมาทดสอบด้วยเสื้อ Excellion อีกทีนะครับ มาดูกันนะครับว่า damage จะเป็นเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน ครับ damage ค่อนข้างจะหายไปเกือบ ห้าร้อย เลยนะครับ เพราะว่าผมตัวนี้คุณนายผมตัวนี้มีเจาะเกราะนะครับ ตัวเสื้อ อาร์ โอ วี นะครับ มันจะมีความสามารถในการเจาะเกราะทุกๆการตีบวกนะครับ เจาะเกราะ Demon Undead แล้วก็ Demi Human นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกทุกๆการอัปเกรดครับ damage ก็จะห่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ ขอสรุปการทดสอบนะครับสำหรับเสื้อ อาร์ โอ วี บวกสิบเอ็ด Strength สอง Luck สอง สู้กับ Excellion นะครับ Strength เอ ที เค เอ ที เค นะครับ ก็คือสำหรับเสื้อสองตัวนี้ครับ damage จะเท่ากันก็ต่อเมื่อเพื่อนๆสามารถทำเจาะเกราะ monster ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะเท่ากันเลยนะครับตอนนั้นทดสอบจากไข่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาร์ โอ วี จะมีความแรงกว่าครับ เกือบเกือบ ห้าถึงหกร้อย หน่วยครับ จากที่เคยทดสอบไว้นะครับ แต่ว่า อาร์ โอ วี จะมีผลเยอะกับ monster ที่มี defense ค่อนข้างสูงครับ แต่ถ้าเกิดเขามี defense น้อยเนี่ย ก็จะเห็นผลไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถนำไปเลือกใช้เสื้อนะครับ ว่าจะใช้เสื้อ อาร์ โอ วี ดี หรือจะใช้เสื้อเป็น อ่า Excellion Strength เอ ที เค เอ ที เค ดี นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ